ไปถามหาอัน
มา นักเขียนบทมาแล้วทุกคน
สบายดีสบายดี เอฟ ซี บ่าวเอื้อพี่น้อง
กอแก้วออร์แกนิกนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ
มื้อนี้มารับหน้าที่เป็นผู้กำกับบ่แม่นกำกับเสนูเด้กำกับเสนูน่ะหนีบมือ
อืม อืม
อันนี้กำกับบทแสดง
เนาะ กำกับบทงานเพลง เสี่ยวอน
สบายดีเด้อทุกคน
ดาราสาวเฮากันนี่แหละพี่น้องกำลังบีบกันอยู่
นางเอก
ฝากติดตามเลยเด้อคือเพลงนี้เป็นเพลงพิเศษที่สุดแล้วก็
อืม
ตั้งใจเฮ็ดที่สุดเนาะ
ตั้งใจเฮ็ดที่สุด
อืม
ถึงแม้มันสิออกมาดีหรือบ่ดีก็ช่วยกันมาคอมเมนต์
อืม
ได้เนาะ
อืม
ยินดีครับฟังทั้งบวกแล้วก็ทั้งลบ แล้วก็จะนำไปพิจารณา
ทั้ง
อ้ายบ่เอาแล้วเพลงอะ
เนาะ เอาเอาลองบีบมึงดู ดาราสาวเฮาน่ะ มันสิบ่ลืมบ่
มันนั่นเขียน บ่อันเราสิเอาไปเทื่อละบทเทื่อละน้อยละน้อยนะสิถ่ายเทื่อละน้อยละน้อย เอาไปเทื่อละฉากละฉากเพราะว่าเราใช้ฉากละประมาณสามสิบวิหรือว่าหนึ่งนาทีถ้าว่าเฮิงสุดหั้นนะ
อืม
สิไปต่อต่อต่อใส่กัน มันสิแบ่งออกเป็นอยู่สองส่วน
เอาเล่นชดๆใช่ไหมแล้วก็บอกกันไปนำเฮ็ดกันไปนำ
อ่า เออแม่น
อืม
ตัวที่หนึ่งน่ะแม่นสิเฮ็ดเป็นอันอยากคือหนังสั้นหั้นนะคลิปสั้นไปเลยแต่ตัวที่สองน่ะสิใช้แบบดนตรีอย่างเดียวเลย
เออ
เพราะว่าให้ผู้ฟังน่ะเขาได้ฟังเพลงแบบบ่มีเสียงปนหั้นนะ
อ๋อ
ตัวหนึ่งก็แบบมีเสียงแบบเต็มที่เลย <laughs> ทั้งดนตรีทั้งเสียงคนแบบเต็มที่เลย
อืม อืม
ฉากนี้ก็คันแม่นเราอั่นอันน่ะถ่ายออกมาได้ดีก็สิบีบน้ำตาคนชมได้
เข้าใจเข้าใจ
อืม
เป็นเป็นช่วงของเพลงกับช่วงของ
อืม
แม่น
ละคร
อืม
อืมจะเป็นแนวนั้น
แล้วเจ้าเด้แม่ใหญ่จะสิบีบออกมาได้อยู่บ่หือ
เราแห่งมืออาชีพอยู่แล้ว
บ่
สมองบ่ทำงานทุกมื้อนี้
เนาะ
เออ
คิดน้ำบ่ว่าบ่เฮ้ย
ก็เอออลีทุกมื้อนี้ถ่ายคลิปแต่ละมื้อก็ยาก
เป็นจั่งใด เป็นจั่งใด
เออ
แต่เก่านะ
มันเป็นแนวใด
แต่เก่าหกมื้อละทุกมื้อนี้สามก็ยาก
โอ้ยบ่ส่ำนี้ก็หลาย
อืม
บ่บ่ถึงขั้นว่า
แล้วบ้านเราอา
ปานสิเล่าคือบ่ท้องเฮ้ย
เออ <laughs>
ก็แค่คำเว้าแบบให้มันพูดเรื่อง
เออ
สมองมันบ่ปูดฟู
ก็คือสมมุติว่าไปกับนางเอกเนาะมาแรกๆก็ปึ๊บก็คือความหมายว่า
อืม
อ่าให้ชื่อนายเป็นชื่อตัวละครก็เอิ้นชื่อตัวละครไปความหมายว่า
อาบอกไปเลย
อืม
อ่า ความหมายว่าสิของเฮาสิอยู่นำกันได้บ่สิอดทนกันสู้ได้บ่ความหมายว่า
อืม
อืม
เนาะเนื่องจากว่าอ้ายนี่ก็คือว่าบ่มีหยัง
อา
อืม
คนจนว่าง่ายๆซะเนาะ
อา
อืม
จน
เออแล้วเจ้าสิทนลำบากนำอ้ายได้บ่
เออ
ซั่นแหละขอสัญญาได้บ่ว่าสิเดินไปนำกันก็แค่นี้สมมุติว่าเนาะ
หือ อืม อืม
แล้วก็นางเอกตอบมาหวานๆแบบว่า
อืม
เงินคำบ่สำคัญเรารักกันก็พอหยังล่ะพระเอกก็อ่าหอมหน้าผากหยังแบบเราก็ใส่มุมไกลๆนะ
เออ เออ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 
แบบประมาณนั้น โรแมนติกแหละและซุมและซุมเจ้เจ้สองคนนี่แล้วก็เบ้ซบอีแบบนี้นะ
นางเอกงามเนาะ
อืม
จังหวะนั้นก็คือแบบพากันไปหาเขียด
โอ๊ย
อืม โอ้โอ้โอ้
พาไปหาเขียดเบิดนี่แบบว่าเป็นอาชีพบ้านเราเด้จะใช้ชีวิตแบบบ้านเรา
อืม
ครบบ่
เออ
เอากบไปปล่อยบ่อะไรคุกบ่
และซุเพิ่นน่ะไปโรแมนติกอยู่นำหม้องหาเขียด แล้วซุมเจ้าก็แบบหมั่นไส้
อืม
แบบอิหยังหั้นนะอยาก
อืมอืม
เห็น
แล้วก็เว้าค่อยๆกูอยากเห็นตอนสู้ผิดกันเด้อิหยังหั้นนะแบบบ้านเรามักเว้ากันหั้นนะอะไรประมาณนี้
อืม
ก็ถือว่า อันนี้ตามบท
ได้ฉากหนึ่งเนาะ
ตามบทฉากเปิดฉากเด้อฮะ
อืม ฉาก
แล้วก็ปึ๊บมาบัดนี้น่ะลูกไหายแง่ๆรถไกวแพตะโลแบบคือบ้านเฮาหั่นเด้มัดแพตะโล
อืมอืม
เอาก็เขียน
ให้ใส่
ลูกไหาย
ไปผ่านไปสองปีสามปีก็ว่าไป
เอ้
เออ
เฮาอันตัวตัวนี้น่ะมันมันเล่าเรื่องเขาเข้าใจแล้วดอกเพราะว่ามันปึ๊บมาเลยเห็นลูกหายแง่ๆแล้วผัวไกวเปอยู่เมียน่ะนอนกายขาขึ้นหางเบิ่ง Facebook ติดติดนะแบบ
อืม
<laughs> แบบบ้านเฮาอะนะเออ
บ่สนใจลูก
อืมเลย
แล้วก็เลื่อนเบิ่งรูปผู้บ่าวเออผู้บ่าวผู้บ่าวก็แหละ <laughs>
อืมอืมว่าอ๋อเป็นผู้บ่าวอืม
แม่นเออเป็นเป็นผู้บ่าวที่ว่าเป็นผู้ที่สิเข้ามานะเข้ามาหานางเอก
อืม
บ่แม่นว่าให้เป็นตัวร้ายดอก <laughs> อันนี้นางเอกเป็นเป็นผู้เข้าหาเจ้าเองหั้นนะ
<laughs> อืม
เออก็มันต้องมีบทนั่นนี่แน่นะเพราะว่าเฮ็ดให้บทเฮาแบบมันเบิ่งมันแบบลึกลับหน่อยจักหน่อยนะมันซับซ้อนแล้วก็น่าน่าติดตามไปเรื่อย
อืม กะสิกะสิมีอัมราเอยสี
ๆแม่น
เนาะแล้วก็สาวลอย
แม่น
เออ
ว่าออยแล้วก็อ้ายนี่แล้วก็มีอีกผู้ผู้หนึ่งก็คือแบบเป็นแม่เนาะคันได้สองคนแฮ่งก็ดีแม่แล้ว
อืม ไม่ใช่เจี๊ยบ
เออ
อืม <laughs> โอ้ย
แม่แม่ของแม่ของนางเอก
เฮ้ยโคราช
แม่ของนางเอกแล้วก็แม่ของอันผู้บ่าวอันใหม่นางเอก
เออ
เพราะว่าผู้นั้นน่ะเราสิเฮ็ดบทบาทแบบแยกลูกชายเราออกจากนางเอกเราบ่อยากให้เอานางเอกนะเรามีเลือกลูกไผ่ที่ดีกว่าหันให้แล้ว
อืมอืม อืม
ตอนที่ว่านางเอกสิอกหักเด้บ่แม่นว่าอันอันน่ะบ่แม่นว่าแฟนใหม่เราถิ่ม
อืม
แม่ย่าเราอันกีดกัน
อืมไม่ยากแล้วกีดกัน
<laughs> เราก็เลยอกหักเออแต่ว่าเราเองก็ฐานะก็บ่ได้ร่ำรวยบัดผัวใหม่เราผัดร่ำรวยหยังหั้นนะ
<coughs> อืม
สิเขียนไปประมาณนี้แม่ย่าบ่มัก
อืม
ก็เลยนางเอกอกหักสมสารกลับมาหาพระเอก
เออ แม่ แม่ย่านี่กับอันนี่แหละเดี๋ยวมันสิจิกกันบ่ดีนะ
จ้า
<laughs>
<laughs>
ดูดี
เพราะว่าอันให้เจ๊เจี๊ยบพี่น้องอืมให้มาเป็นแม่ย่าซะ
คันตัวใดมันบ่คักตัวใดมันบ่ครบถ้วนซุเจ้าแบบเสริมแล้วเราก็เติมอีกมันก็ละเอียดขึ้นเติมหั้นนะ
อืม
ข้อยบ่เคยเฮ็ดบ่เคยเขียนดอกข้อยก็
อืม
เขียนไปตามแบบข้อยจินตนาการ
อืมจินตนาการ
เออจินตนาการไปนำบทเพลง
เนาะ เป็นตาได้อยู่บ่เอื้อยฮะ
ได้นั่นได้พูดผู้ยากเขาเจ้าผู้เขียนบทกำกับ
ๆมันก็เล่นตามเนื้อที่บอกก็ได้อยู่แต่ว่าเฮาเฮาบ่เนื้อเฮาบ่ฮู้อัน
เออ ได้ได้
การวางตัว
อืม
เนื้อเนื้องานของเฮาว่านั้นมันไปจากนี่จากจาก
อืม
อืม
ต้นไปถึงใดมานี่นะ
เอาแบบธรรมดาแหละเป็น
อืม
ๆสบายสบายแบบบ่ต้องแนมกล้อง
ธรรมศาสตร์ธรรมศาสตร์ อี
และโทรศัพท์
อีหยัง
โทรศัพท์
อืม
แล้วพอจบคันคันเป็นแนมกล้องน่ะมันเป็นคืนแล้วได้
จะอยู่
อืม
อืม
ซาท้ายตอนนั้นกับอันญาติเจเพิ่นมีแต่หัวขวัญ
เอานางเอกเอาหมักหุ่งมาเลย
อืมพี่นางเอกนางเอกสิตำบักหุ่งให้กิน
<laughs> สภาพนางเอกสบายดีพี่น้อง
คันแม่น
เฮ้ยจะขึ้นเลือดติดหนาอีกบ่
แม่นบ่คันแม่นว่าจบ
ใช่บ่
จบเรื่องนี้ไปแล้วเนาะจุเจ้าก็ได้ประสบการณ์ไปเฮ็ดหนังสั้นตลกเลย
อืม
<laughs> ซุมข้อยคือกัน <laughs> ซุมข้อยก็สิได้ประสบการณ์ไปเฮ็ดหนังสั้นถ้าว่ามันออกมาดีความมั่นใจนะในการเฮ็ดหนังสั้น
อันนี้บ่ฮู้
อืมอืมอืมเอาบีบให้นางเอกฟังนี่
อย่างน้อยก็มีต้นทุนได้เล่นแล้ว
อืม เอาก็แก้วบีบบีบนางเอกคอย
แม่น
ก่อนอื่นนะนางเอกก็สิตำบักหุ่ง
จะเป็นนางเอกก็แม่นอยู่เนาะแต่เขาเขียนบทน่ะจะเป็นตัวร้าย
อืม
เออ
แม่นบ่
อ้าว <laughs>
เพราะว่าทีมพระเอกไปเด้
นางเอกแต่ว่านางเอกเออเป็นผู้ถิ่มพระเอกเออ
เออ ทีมพระเอก
อืม
แม่น
ไปหาผู้บ่าวใหม่แล้วก็
แม่น
ผู้บ่าวใหม่อ่าบนฟ้าแล้วก็
หย่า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 กีดกัน
กลับมาหาผู้บ่าว
อืม
เจ้าก็
เออ
เก่า
ยังสมหวังคือเก่าแล้วไปหาเบ้าอะไร
เออแต่
เบ้าอ่อย
อืม อืม
หักหักลงท้ายนางเอกน่าสงสารอยู่เด้
มีเด็กน้อยน้ำอยู่บ่นี่
อลิสแล้ว
มีบ่
อืม
ลูกเพราะว่าบทนี้มันมีลูก
เฮ้ยบอกให้แม่อาบน้ำให้ด้อยไว้ไหม
จะอันนะเฮาใส่บัดตอนลงมาก็ได้
ใส่สูตรที่เฮาอันเอามือบัดดุเมื่อน
เนี่ยสิกล้วยปงกล้วยปีกันเนี่ยค่ะ
อืม พา
เออเอาแค่
ผูมือใส่
เข้ามา
เออผ่าแบบนี้แล้วเฮาเอา
ก็เลยเนาะ
อืม
มอนใส่
อืมเอามาใส่ก็
บ่เอาบ่เอาเด็กบ่เอาคนใส่ก็อย่า
อืม
ผูกอยู่ตู้พุ่นนะมันอยู่ใส่
บัดตอนเฮา บัดอุ้มอะบัดอุ้มแล้วจะเอาคนแท้ๆใส่
ตอนอุ้มมาเด้อืม
อืม
เออ เจ้าก็เล่นฉากแบบโหดๆนะเด้อโหดๆแบบได้แบบเฮ็ดใส่พระเอกแบบบ่สนใจหยังนะ
อืม
เออคบแบบแบบผู้ชายก็เซา
นี่บ่พระเอกนะ
เออบ่แบบ
อืมพระเอกคือผู้นี้แต่ว่าเธอน่ะได้ได้ลูกกับพระเอกปุ๊บ
ว่า เออ เออ
ใครเป็นแม่นางเอกบัดนี้มีแม่มีหยังอยู่บ่
อืมได้ลูกกับพระเอกปุ๊บแล้วเธอน่ะเป็น เธอน่ะมาคู่บ่าวไหมบัดนี้นั่น
นี่ เออ
เจี๊ยบ
แม่นางเอกอะนะสาวข่อยและคือบ่าวอ้อยเนาะสมมุติว่าตอนมาเอาอันเจ้าอันนี้จากอันพระเอกแท้ๆนะแต่ว่าไปอยู่ไปอยู่น้ำอ้ายเพิ่นบ่ต้องไปอยู่น้ำมันบักกี่ทุกข์นะว่าแบบสะใจจังอะนะเออแบบว่าแบบเจ็บๆใส่นะ
อืม อืม อืม
ไอ้วอนก็แบบสาวแบบ
มันน้ำลายแตกนำเด้
แบบบ่จักน่าเฮ็ดอะนะ แบบเบิดความหวังเบิดอะไรทุกอย่าง
<laughs>
แต่ว่าอยู่
เบิดอะไรแต่อยาก
ก็เดี๋ยวอุ้มลูกให้
เอออุ้มลูกหายเพราะว่าลูกนี่อ้าย
อืม
เออ
สิดูแลเองอย่างนั้นในบทเอง
อืมนะ
บัดแล้วแล้วเราไปตื่มกันตัวใดมันบ่ได้ตัวใดมันคือแล้วเอาตัวนั้น
ลูกก็สิให้ยิ้วบ่เคยให้อุ้มมาเด้ มันสิให้
<laughs>
ต้นที่หายซักกันแล้ว
ใส่รีบ่ เด้อเด้
มันบ่
แฮง
อสิเปิด
เคยไปนำเลยมันบ่เคย
บิว แฮงบิว
เด้อสิเปิดเนื้อเพลงให้ฟังเด้อ
ไปนำ
แม่พระเอกนางเอกเก่าผู้หญิงสาวพระจิเมาก็เทยเฒ่ามันก็บ่สมละ
เนี่ยเปิดเปิด
เจ้านะเจ้ายังจะเป็น
ฮะ
เป็น
นางเอกต้องลงท้าย
เล่นละครชื่อเนาะ
มันสิเป็นหยังเล่นละครเฮ้ย
เด้อ
ฟังเด้อสิเปิดเนื้อเพลงให้ฟัง
ตอนแรกบ่คิดว่าไอ้เฒ่ามันจะมานำมึงได้
เจ้าก็มีความใส่ที่
โทรมา
เราอาบน้ำเราไปคั่วหอยเน่าอยู่
ถ่ายตัวละครว่าสิง่ายวะ
จะหน่อยติดลิขสิทธิ์ได้ป่ะมันดัง
อื
ย่านอยู่
มอืม
เฮ้ยเพิ่นบอกอ่ะบ่ผิดบ่ผิด
สิเก็บลิขสิทธิ์คืนบ่ สิเอิ้นลิขสิทธิ์
บ่บ่บ่
เก็บ
คืนบ่
มีดอกบ่มีดอก
เก็บขึ้นลังวะ
อืม
บอกก็ยังแบบมันดังแล้วแล้วก็ลงลิขสิทธิ์แล้วเนาะเออจนลิขสิทธิ์มันก็ติด
แบบมันดังแล้วก็จดลิขสิทธิ์แล้วบัดนี้
บ่เห็น
แล้วว่า
อืม
บ่ในคลิปที่ว่าว่า
บัดนี้
บ่บ่จดดอก
มันดังเอาจนลิขสิทธิ์คืน
คลิป เพลงนั่นแหละที่มักเอา
ติดลิขสิทธิ์เต็ม
บ่มีบ่มี
ประกอบเสียง
อืม
พวกที่บ่มีลิขสิทธิ์น่ะ
อืม
ซุมื้อนี่มันเขียนเบิดย้อนสอนมันหักเอาเบิดเลย
อืม อืม
เอาในน้ำโลก
ติดแดงติดแดงเบิดเป็นใคร
แม่นแต่กี้เราก็มักใส่คือกันเสียงพงเสียงเพลงนะ แล้วคุมหลังๆนี่ก็หือบ่ใส่เลย
มาดอกไม้โทรมา
ซ้ำลูกกับเมียก็ยังเลี้ยงบ่กุ้มเออ
อืม
มันบูวิวบูดีพอเขา
ฮัลโหล
แบบแบบแบบ
ถ่ายรัวเนาะเองอะ
แม่นบ่
ใส่เองสำหรับเอง
อัน สลอยนะให้ให้ตอนนั้น
เขาใส่เพลงใส่หยัง
อันนะตอนลูกให้แหละเจ้าอันว่าไปเบิ่งลูกแหน่
นางกำลังสิเป็นนางเอก
แล้วเจ้าเราก็โวยวายแบบห้องนมมันเบิดมันก็ให้แหละลูกกับเมียก็เลี้ยงบ่กุ้มหาผัวใหม่ดอกหยังก็แบบนี้นะก็ถิ่มแทงใจ
ยังให้ว่าจังไดเฮ้ย
แต่ว่าตัวใดที่เหมาะสมกว่าหันเราก็เอาตัวนั้น
แม่กูว่ามาหาเงิน
มีใครอีกที่นะ
อ๋อ
อืม
สิซำได้แล้วครั้งแรกของเฮาที่ว่าลิด
มันใกล้เจาะจั่นเข้ามาได้เด้เนาะ
เขาก็บ่ลงป่าซ่าดอกเว้ยเขาสิลงหนาเงินมึงน่ะแล้ว
เขาก็ถ่ายหลายเทื่อเอาเขาบ่ได้เนาะ
อืม
อืม
เออ
สิผ่านบ่เนาะ
ใส่ใส่ไว้ใส่ถุงตัวนี้บ่ เหียเลยกระดดกระแดก
เขาอยาก เขาอยากปักหลักไว้เว้ย
อืมเขาอยากไม้ที่
เออหนาเดินนะนะเดินนั่นแล้วในอันนี้แล้ว
มันระวงนั่นแหละ
หมองระวงนี่แล้วเขาไปลงหน้าบ้านมันลงบ่ได้ดอกมันเอาเหยาะมันสิบกว่าคนบอกเขาไปเบิ่ง
เออมันต้องติดตั้งใส่กับอุปกรณ์นะ
เงินใหม่ก็บ่มีเดินเนาะ อืม
เจ้าของบ่มีเดิน
มันมีมันก็อยู่อยู่หลังมันก็เป็นไหหน้าเนาะ
ต้อง
อืม
มันไผบ่ได้ทมเลย รถมันก็เข้า
เข้ายาก
มันมีทางเข้า
เข้าบ่ได้
เออ พวกสุกูนะเว้ากันมาตลอดว่าจะเอาลงหันเลย
อืม
ความหมายนะมันเป็นไป
แต่แล้วมันสิเปลี่ยนแผน
ลงหัน
ฮะ ยัง ไม่เขาจะขายของยำแรงยำยังเขาสิเขาก็สิขายของตั้งแต่หนาเงินพิจมาเงินใดเดี๋ยวเต้เลย
ความหมายของเราเนี่ยมีแต่ว่าให้ไปว่างว่าสิปิ้นลำเลือกนะอามเลือกไปทางใด
อืม
เดี๋ยวสิเอาแล้วจุดใดให้เขาขายจุดใดความหมายเนี่ย
อืม แต่จัดพื้นที่ให้เขาเจ้า
คันบ่จักทางหมองตั้งเลยเขาก็ลงบ่ได้อีกกัน
เจ้าภาพต้องไปเบิ่งก่อน
ขึ้นเฮือนใหม่เจ้า
เขามาไม้ไว้ไปแล้วล่ะ อ่าความหมายว่าลำเลือกมาบัดลงหมองนี่แหละเขาสิย้ายเครื่องหลาย พวกขายเครื่องมันต้องมาก่อนลำเลือกแม่นบ่
อืม
อืม
เออยังอีกหลายมือเดี๋ยวเคย สิตามมัน อีกเทื่อนึง ว่ามันตัด เออ อืม มึงก็ซีเข่าไว้เด้อมึงก็ซีเข่าไว้เพื่อนี่เด้อถ้าจันเข่าบ่พอมึงได้ย่อเข่าได้น่ะ ไกลเงินมึงน่ะ
อืม
เออ
มันบ่เห็นหน้าหลายเทื่อ
บ่บ่แม่นบ่แม่นบุญเฮือนเจ้าบ่ หมอลำเรื่องลงหน้าเฮือนเจ้าน่ะ
ถามมันกัน
ฟังเลยเนื้อเพลงมัน เมื่อเจ้าจากไป อายจุกจนมีน้ำตา เหมือนว่าหัวใจ สลาย หากกันนานปีโอ้นอคนดีเจ้าสร้างเหตุใดสาวลอย
อืม
ทิมลูก ทิมลูกแอบแอวห้องไห้เจ้าคือเหตุใด ใจดำแท้เด นี่นะน้องแบบนี้
เฮ้ย มาถ่ายอะไรนะหัวควรกันดีแล้วเด้อเฮ้ย
ก็อย่าแนมเองเด้อเว้าอีได้คะแนนเองเฮ็ดบ่เป็นได้
อ้าว
อ้ายเด้อเฮ้ย
บ่ให้แนม
บ่บ่ให้แน่เนาะคนก็อยากเบิ่งแต่ว่าเนาะ
คนก็อยากเบิ่ง
อืม
อ้ายอ้อนวอนให้
เล่นได้อยู่แต่ละคนเบิ่ง
รับตา
เจ้า
งาน
ไว้
คืนมา
ฮะ
อย่าแนมหาการ
หน้า
ก็บอกหัว
คอน
หน้านิ่ง
ซา
เบอร์ซีนไป
อยู่
ทิมป้าลูกน้อย
แล้วรับตาไว้
ห้วยยาเฒ่าเจเด้บัดถึงบทเพิ่นเพิ่นละเฮ้ยบ่ได้จักเทื่อ
แนมเห็นจังได้ สมศักดิ์กลับมา
อื้อ อันตอนบอกหมู่น่ะบอกได้อยู่
หรือเขา
บัดพออันเจ้าของไปเล่นเองปุ๊บ
เดินทางไปจอ
ผัดว่าบ่ได้
เจ้าคือสำอ้อยขอคืนด
เว้าแนวใดก็บ่ถูกบาดนี้ กะอึกกะอักีว่าซั่นโอ้ยว่ะ
เด้
ก็ประมาณนี้เนาะ
บ้านนี่
อืม
เออ คอยบ่เอาได้บ้านนี่
อืม
พอสำนีสาอย่าหวนกลับมาขอเริ่มต้นใหม่ ความผิดเกินให้ อภัย หนีไปอ้ายบ่เอาแล้ว เจ้ามันโหดร้ายแล้วเขาบ่เอาแล้วมันเกินแล้วความจำขีด
อืม อืม
หับบ่ได้แบบนี้เนาะ
จำกัดของเจ้าเฮ็ดกับข่อย
อ้ายครับบ่ได้
เออรับบ่ได้แล้ว
อืม
<laughs> ประมาณนี้ ทิมไปเจ้าคือบ่สนใจในลูกเต้านี่
อืม
บัดเขาทิมเบิดทางไปแล้ว
ตอนจังหวะแสงงามๆเนาะ
จึงหากองแต้วหวนกลับคืนมา
อันนั้นน่ะ
จบสำนีสาอย่าคิดกลับมาหาอายกับลูก
มาหาอ้ายกับลูกกะยา
มันขาดสะบันแล้วความพันผูกสิขอเลี้ยงลูกผู้เดียวลำพัง
อืม <laughs>
ถึงไผสิว่าพอห่างกะสร้างเนาะมาลาเนาะ
อืม
บ่เป็นหยังโชคดีเด้
เพลงนี้ล้านวิวตรงมาเลยเนาะ
อนา
อืม
ขอขอจักสี่แสนซะก่อนแค่สี่แสนนี่คือว่าแบบ
อ้ายบ่เอาแล
จากแล้ว
้ว
เกินคาดประทับใจสุดๆล่ะ
เฮ้ยเธอว่า
กันล้านวิวนะ
ระเบิดบาดเดียวเลยซะ
อันใดคนบีบน้ำตาได้เลยได้
อืมอืม
<laughs>
<laughs>
บอสเจ้าต้องไปเอายาหยอดตามาหยอดก็ได้นะ
บ่ บ่แม่นว่าอัน มันซึมแล้วบ่นั่น
บ่คันคันเฮาคิดไปนำเนื้อเพลงนั่นแหละมัน
ซึมซับ
เอออินเด้เออเฮ้ยต้องโตต้องอินเด้อเฮ้ย
อินเนาะ
<laughs>
เองเป็นคนทิพย์เนาะเองก็บ่ให้เลยเนาะ
จัก จักจนร้องได้แล้วจักทำไรนะฟังเพื่อที่เข้าใจเนื้อหา
เอ้าโตสิบ่ให้นะได้เฮ้ย
โทรอีกมาอาบน้ำไว้ไว้มาฮะ
ยินบ่
โทษนะบ่
ลอย
ฮะ
ติด
โตสิบ่ให้นะได้โตกลับมาหาเขาเด้โตก็เฮ็ดน้ำตาซิมซิกซิมซิกมาแต่ว่าเออ
แม่นบ่
กลับมาหาเขาเฮ้ยมันขอคืนดี
แต่ว่ามันก็มันก็สิสอง location เนาะที่ถ่ายอยู่นี่ก็ตอนจบสิไปถ่ายอยู่โรงงาน
ถ้าบ่ได้เติมเงินเพื่อเฮ้ย
อืม อำอำมาลากับเบอร์ซีนี่มาตอนใด ตอนตอนเริ่มต้นบ่
ตอนไปหาคุด
ตอนไปสวีท
เออตอนไปสวีทตอนหา
เอ อก่อนได้ลูก
คิดว่าอยากเอาตอนค่ำๆบ่หรือข่อยอยากเอาตอนค่ำๆ
อืม
เออ
โอ้ยมัน
แล้วตัดไป
สีค่ำๆจังค่ายก็ได้เพราะว่ามันยังแดดอยู่
โตโตบ่โต
ฉันบ่ได้เป็นนางเอกแล้วฉันเป็นนางเอก
คือตอนนี้เฮาจะเอา
เอา
เออ
สากตัว
มาถ่ายอีกสากหนึ่งก่อนสากไปหาขุดกบแล้วคอยมาถ่ายอีกสากแรง
ตัวอัน ตัวอ้วนนั่นนะ พอแก้ว
อืม
มันแดดนี่เฮาอันถ่ายตัวกล้วยลูกนี่ก่อนเฮามีแต่หาเอาอันนั้นมาผูก
แม่น ตอนเฮ็ด
เป
อ่ะ
อืม
เออ
กล้วยลูกเลยเมียบ่สนใจนะ
เออ
อืม
เฮ็ดกินกับผัวเวียกในเรือนให้ผัวเบิดเอาลูกก็ยังผัว
อืม อืม
เมียน่ะก่ายขาแบบนอนขาขึ้นหางลิ้นโทรศัพท์แบบ
เล่นโทรศัพท์บ่
เลื่อนเห็นผู้บ่าวเซย
ชุดนี้เจ้าต้องใช้ขาสั่น
อืม อืม
อืม ชุดที่
บ่ก็ก็ก็แล้วแต่ความเป็นไปได้เออแต่
เรื่อง โทรศัพท์
อืม
ถามว่าเป็นไปได้ก็เอาแบบนั้นก็ได้แบบออกแนวแบบผู้หญิงแบบอันนั้นจักหน่อยหนึงอะนะ
อืม
อืม
บ่ได้อันนั้นมันมันตามบทมันนะ
เออ ตามโบท
สั้นสั้นเชนี้นำผู้บ่าวอะนะแบบออก
อืม
พอดีเปรี้ยว
แนวแบบเป็นคนแบบนั้นปานนี้
เซ็กซี่นิดนึงอย่างประมาณนี้นะ
อ่า
เซ็กซี่ <laughs>
มันก็ใส่เสื้อในเย็นนานเนี่ย
เออ
โอ้ปานนั้นนี่
เอาลูกก็มีนะเด้เฮ้ย
เด้อมีหยัง บ่หยังก็อย่าให้กันเด้อมีแนวใด
เดี๋ยวก็
อืม
ก็แบบว่ากันเองกันเอง
อืม
ตัวตัวได้ได้
ในใช้ละสูตรเจ้านั่น
ตัวได้ได้บ่ได้ก็
ให้ความให้ความพอใจทั้งผัวและก็เมีย
บ่ สูตรไปขุดกบน่ะในไส
เดี๋ยวหอยย่างอยู่นั่นน่ะมันอยู่หั่น้
โอ
บอกกันว่าสมมุติว่าเออชุดนี้บ่บ่เมียผัวบ่อนุญาตก็
ย เบิ่งเบิ่งไปเบิ่งสูตรเพิ่นก่อน
บ่ให้ใส่ บ่บ่ถึงขั้นจะโป้นะความหมายเฮาใส่
คือบ่เอาไปตากแดด
มันจนดอกแล้ว
ไม่ดอกก็ยังใส่ได้อยู่เฮ้ย บ่แม่นงัวหย่ำบ่อำมาลา บ่ บ่แม่นงัวหย่ำบ่นี่น่ะ
ใครเกลือมันยำเพราะจะใส่เข้าไปเขาจำเบิดที่
อุ้ย อืม อืม ถือแสนวิวแล้วนี่นะ บ่จำได้ได้เหอเนาะไผก็เห็น พากันได้พากันอันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินซะก่อนเนาะพี่น้องพากันบีบเรื่องถ่าย
เฮ้ย
เอ็มวี
มันมันชุกจากอันถาดนึงแล้วก็มาย่างกินน้ำบ่
ห้าสิบเลยนี่นะ
อืมอืมเด้ถ่ายร้อยตำบักหุ่งพอดีแหละ
ห้าสิบบ่ เด้อคือนมเจียม
เนาะ จังค่อยติดตามเบิ่งเนาะทุกคน
เจ้าถ่ายอันอันนั้น
จังว่าสิคือหรือบ่คืออะไรยังไงก็จังอีกที่หนึ่งครั้งแรก
ค่ะ เป็นกำลังใจให้เฮาในเด้อเนาะ
อืม เจ้า
เป็นครั้งแรกเลยนะนี่
เป็นตัวรักได้เฮ้ยมื้อนี้นะ เออ <laughs>
แตกแสนได้ตลอย
อืม
แตกแล่นใช่เนาะ
แตกล้านฮะ
ไปหาคอบนคอบาไว้เนาะเอาคอจักแตกแสน
อืม
ให้มันหอดแสน
พอดีอันก็ เอฟ ซี ก็สิบ่เบิ่งให้แหน่บ่เฮ้ยแล้วนี่ก็
เป็นกำลังใจให้หน่อยเด้อพี่น้องตั้งใจแห้ง
เฮ้ยทุกช่องทุกช่องก็พา
ทางช่องค่ะ
อีหลี
กันแชร์ลงเด้
อหย่างก็ ช่องหยังก็บอล
แสงคำสตูดิโอ
ทางช่องอันแซงคำสตูดิโอเด้อพี่น้องเนาะถ้า
แสงคำภาษา
อืม
ติดตาม
ไทย
บ่เดี๋ยว
เนาะ
สตูดิโอภาษาอังกฤษ
อัน เดี๋ยวเพิ่นแล้วจังอันเฮาจังแชร์ลงอันชุมชนก็ได้อาจอาจจะเห็นอยู่เนาะ
แต่คือ อืม ก็ยังสิย้ายมือเนาะก็แล้วเพิ่นก็
อืมก็ยังสิหลายมื้อเพื่อสิ
ปีใหม่เลยเนาะ เพลง
ปีใหม่พุ
ฟังแบบปีใหม่วันที่หนึ่งเดือนหนึ่งบ่หรือว่าเสื้อแบบใดมันบ่ได้เฮิงได้ปีใหม่
ปาด
สิฮอด
ใช่
ยังยังอีกจักมื้อ
ได้ใด
แต่ว่าช่องแซงคำสตูดิโอน่ะ
ฮะประมาณนี้แหละ อ่ะ
เราเสร็จเพลงลงตลอดอยู่เนาะพี่น้อง
แม่น
อืม ประมาณปีใหม่
บ่เฮิงดอก
เนาะ
คันแล้วไวก็หันเฮาก็สิลงไวก็หัน
ประมาณอาทิตย์ปลายๆเออ
หากอยากได้มื้อก็สั่นวันดีแน่
แต่ว่าขับไปติดตามถ่าเด้อพี่น้องเนาะ
เฮ้ย
ติดตาม แล้วไวแล้วซา
ปล่อยมันปล่อยก่อนแล้วแหล้วเหอะมันจังจวดๆก่อนแล้วนะ
มันว่าบ่ได้ให้เขาถ่ายแล้วก่อน
ยังบ่
ถ่า
<laughs>
ได้ถ่ายซ้ำเนาะ
ยก็ยังบ่มั่นใจซ้ำ
ปัญหายังบ่ทันได้จักสาก
อืมปัญหายังบ่ทันได้จักฉากอยู่อืมไปพี่น้องเอ้ย
จะได้จังต่ำเนาะ อืม